بسم الله الرحمن الرحيم.
ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ส่วนหนึ่งที่จะเป็นความดีที่จะทำให้เราได้รับความดีในโลกนี้และจะนำเราสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือการทำความดี ต่อผู้ที่เป็นบิดามารดาของเรา นะครับและแน่นอนว่าพี่น้องครับหลายๆคนที่พ่อแม่ของเขานั้นได้จากไปแล้วซึ่งเขา ไม่ได้ทำความดีไว้เลยตอนที่พ่อแม่ของเขายังมีชีวิตอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นการปลอบใจกับบรรดา ผู้ศรัทธาทั้งหลาย นะครับบางคนอาจจะไม่มีโอกาสในการทำความดีกับพ่อแม่ตอนที่พ่อแม่นั้นยังมีชีวิตอยู่ แต่ไม่ได้หมายความว่าความดีที่เราจะทำให้พ่อให้แม่ของเรานั้นจะสิ้นสุดเมื่อพ่อแม่ของเราตาย มีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องครับเป็นหะดีษที่บันทึกโดย ท่านอบูดาวูดนะครับเป็นหะดีษที่ถูกต้อง นะครับเป็นการชี้แนะ บอกกล่าวถึงวิธีการทำความดีกับพ่อแม่หลังจากที่พ่อแม่ของเรา เสียชีวิตไปแล้ว นะครับ พี่น้องครับถ้าเราได้ฟังหะดีษบทนี้พี่น้องครับเราก็ยังสามารถที่จะสร้างความดีให้กับพ่อแม่ของเราถึงแม้ว่าพ่อแม่ของเรานั้นจะจากเราไปแล้วก็ตามนะครับหะดีษบทนี้พี่น้องครับท่านพี่น้องครับหะดีษบทนี้รายงานจากท่านอบีอุซัยดินมาลิกบินรบีอะห์อัสซาอิดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่า บัยนะมานะฮนุอินดะรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่พวกเราเนี่ยนะครับนั่งอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิจจาอะฮูรจุลุนมินบะนีซะละมะห์ นะครับในขณะที่พวกเรานั่งอยู่กับท่านนบีเนี่ยปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่มาจากเผ่าบะนีซะละมะห์ มาหาท่านนบีและก็กล่าวถามว่ายารอซูลุลลอฮ์ ฮัลบะกียะมินบิรรินอะบะวัยยะชัยอุนเอาอะบัรรุฮุมาบิฮิบะดะเมาติฮิมา ผู้ชายคนนี้เนี่ยมาหาท่านนบีนะครับและก็กล่าวถามท่านนบีโอ้รอซูลุลลอฮ์ ยังเหลือสิ่งใดอีกไหมนะครับสิ่งที่เป็นความดีที่เราจะทำให้กับพ่อแม่ของฉันเนี่ยหลังจากที่พ่อแม่ของฉันทั้งสองเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้ว นะครับเป็นคำถามที่ดีมากพี่น้องครับ ยังมีความดีอะไรไหมที่สามารถที่จะทำได้นะครับหลังจากที่พ่อแม่ของฉันเนี่ยได้จากไปแล้วได้สิ้นชีวิตไปแล้ว กอละนะอัมนบีก็ตอบกับผู้ชายคนนี้บอกว่ามีสิ ประการที่หนึ่งก็คืออัสศอลาตุอะลัยฮิมา ประการที่หนึ่งครับพี่น้อง นั่นก็คือการขอดุอาให้แก่ท่านทั้งสอง อัสศอลาตุอะลัยฮิมาการขอดุอาของลูกที่ดี จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พ่อแม่ของเขาในวันกิยามะฮ์นั้นจะถูกยกสถานะด้วยกับดุอาการอิสติกฟาร์การขอดุอาให้แก่พ่อแม่ของเขา นะครับประการที่หนึ่งเลยนะครับพี่น้องประการที่สอง วัลอิสติกฟารุละฮูมาเมื่อเราขอดุอาให้แก่ท่านทั้งสองแล้วนะครับประการที่สองคือการขออภัยโทษ นะครับการขออภัยโทษให้กับบิดามารดาของเขา แล้วก็ประการต่อมา วะอิงฟาซุอะฮดิฮิมามิมบะดิฮิมานะครับการที่ลูกนั้นจะต้องปฏิบัติตามคำสัญญาของท่านทั้งสองหลังจากที่ท่านทั้งสองนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่พ่อแม่ ได้สัญญาเอาไว้นะครับผู้ที่เป็นลูกนั้นก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบในสิ่งที่เป็นคำสั่งเสียของบิดามารดา นะครับประการที่สี่วาซิละตุรเราะฮิมอัลลตีลาตูซะลุอิลลาบิฮิมานะครับประการที่สี่ก็คือการที่ ผู้เป็นลูกนั้นจะต้องเชื่อมสัมพันธ์ กับเครือญาตินะครับที่ไม่ถูกเชื่อมสัมพันธ์นะครับนั่นหมายถึงว่าเป็นการส่งเสริมให้มีการ เชื่อมสัมพันธ์นะครับกับเครือญาติไม่ว่าจะเป็นเครือญาติทางด้านมะทางด้าน ของพ่อเราของพ่อแม่เราทั้งสองเลยนะครับเป็นสิ่งที่อิสลามนั้นส่งเสริมและประการที่ห้านะครับวะอิกรอมุซอดีกิฮิมานั่นหมายถึงว่าการที่ลูกนั้นจะต้องให้เกียรตินะครับเพื่อนของเขาทั้งสองนั้นนั่นหมายถึงว่าเพื่อนที่อยู่ฝั่งแม่และก็เพื่อนที่อยู่ฝั่งพ่อนะครับนี่เป็นห้าประการห้าคุณงามความดีที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ชี้แนะผู้ชายคนหนึ่งที่มากล่าวถามท่านนบีบอกว่า ถ้าพ่อแม่ของฉันเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับความดีอะไรบ้างที่ฉันจะทำให้พ่อแม่ของฉัน นะครับหนึ่งละหมาดพี่น้องครับละหมาดสองขออภัยโทษสามปฏิบัติสิ่งที่เป็นคำสั่งเสีย นะครับให้กับพ่อแม่ทั้งสองแล้วก็สี่การติดต่อเครือญาติและก็ห้าการให้เกียรติ การดูแล นะครับต่อ ผู้ที่เป็นเพื่อนสนิทของพ่อและก็แม่นี่เป็นสิ่งที่นำมาบอกกล่าวให้กับพี่น้องได้รับทราบว่าเมื่อพ่อแม่ของเราเสียชีวิตไปแล้วนั้นก็ยังมีความดีเหล่านี้นะครับที่เราสามารถที่จะปฏิบัติได้เมื่อเราปฏิบัติแล้วนะครับความดีเหล่านี้ก็จะถูกส่งให้กับพ่อแม่ของเราและจะทำให้พ่อแม่ของเรานั้นมีเกียรติและมีสถานะสูงส่งในวันกิยามะฮ์นั่นเอง